ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
กลับมาสู่รายการด้นสยามนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติของรายการด้นสยามมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะฮะเราอยู่กับทายาทรุ่นที่สองนะครับผมของผู้บุกเบิกวัฒนธรรมการผูกเน็กไทในประเทศไทยนะครับคุณพ่อของเขาเนี่ยนะฮะได้เรียกได้ว่าเป็นผู้ผลิตเน็กไทมือหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเขามาพร้อมกับการต่อยอดนะฮะจากคุณพ่อของเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่แนวความคิดเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะครับทันสมัยโดนใจวัยรุ่นครับผมในยุคปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับผมนั่นคือคุณการันเลสลี่นะครับเจ้าของธุรกิจภายใต้แบรนด์ Immas Design นะครับผมเน็กไทผ้าขาวม้าเจ้าแรกของเมืองไทยนะครับด้นสยามยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าพี่อิมก็แล้วกันนี่คือชื่อเล่นนะคะพี่
พี่อิม พี่อิม Immas นี่คือชื่อเกี่ยวข้องอะไรกับแบรนด์ไหมครับผม
ชื่อผมแล้วก็ชื่อแฟนครับ เอามารวมกัน
อ๋อ
อ๋อก็คือพี่อิมแล้วก็แฟนชื่อ
ครับคือชื่อพี่อิม
พี่อัด
พี่อัดแล้วก็เหมือนเวลาพูดภาษาอังกฤษเนอะอิมอัดอิมมัส
พี่อาร์ส ใช่ไหมฮะ
อิมัส
อิมอัดอิมมัสกันไป
ก็เป็นอิมมัสนี่เอง
ครับ
ก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์
นะฮะอ๋อเป็นที่มาของแบรนด์เลยนะฮะโอ้โห
ค่ะ นะแต่ว่าทีนี้ต้องย้อนไปนิดนึงนะคะว่าจุดกำเนิดก่อเกิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะสำหรับแบรนด์
อืม ครับ
Immas นี้
ครับ
เอ่อ เริ่มต้นจาก คือก่อนหน้านี้ผมทำงานด้านดีไซน์มาก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับผม เมื่อสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ออกมาก็คือมาเริ่มต้นทำ product เป็นของตัวเอง
ครับ
อืม
ครับ ก็เลย เลยอยากจะทำอะไรที่มันรู้สึกว่า เอ่อ เป็นวัยรุ่นตอบสนองตัวเองด้วยครับ
อืม ฮะ
ค่ะ
ผมทีนี้เราจะเอาผ้าอื่นมาเล่นมันก็ไม่ใช่สไตล์ใช่ไหมครับ เราก็เลยเอาผ้าไทยเนี่ยแหละ
อืม
อ๋อความเป็นไทย
มาใช้เพราะ ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง
ค่ะเป็นเพราะว่าเราเป็นทายาทรุ่นที่สองหรือเปล่าเราเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดจะทำอะไรขึ้นมาสักแบรนด์หนึ่งเนี่ยก็ควรจะต้องนำสิ่งที่คุณพ่อเขาเคยทำเอาไว้เนี่ยมาสานต่ออัน
อืม ครับ
ใช่ครับ
นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราถนัดในสิ่งที่เราทำอยู่
อืม งั้นช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะว่าสำหรับในส่วนของรุ่นหนึ่งคือ
อืม
ครับ
คุณพ่อนี่คือคลุกคลีอยู่ในวงการเน็กไทมายังไงบ้างคะ
ครับ
ก็เมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอ่อ
ครับ
เป็นผู้ที่รับจ้างผลิตให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์ต้นๆของเมืองไทยเลย
ค่ะ อือหือ
ครับ
ครับผม เขาจะส่งผ้ามาให้กับทาง ทางเราเนี่ยผลิต ให้กับคุณพ่อคุณแม่ผลิต
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
อืม
ก็มีพี่ๆที่เขาก็เป็นช่วยกันไป
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับผม ส่วนคุณพ่อเนี่ยคือเริ่มเดิมทีเนี่ยคือทำหน้าที่คือแกะ pattern เนคไท
ครับ
ค่ะ
ครับผม เพราะตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักเนคไทเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ
อ๋อ
ปีที่แล้ว
อ๋อเหรอฮะอ๋อเพิ่ง
โอ้สมัยนู้นเลย
ใช่
เข้ามาในเมืองไทยเมื่อสี่สิบห้าสิบปี
แกะ pattern ขึ้นมาแล้วให้คุณแม่เนี่ยเป็นคนเย็บ
ค่ะ อื
ครับ
ครับ
ม
ด้วยกับ เอ่อ เทคโนโลยีตอนนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องลองถูกลองผิด
อืม
เสียมั่งทิ้งมั่งนู่นนี่นั่นไป
ค่ะ
อืม
ครับผม จนประสบความสำเร็จขึ้นมาเป็นต้นแบบ แล้วก็เอาตัวต้นแบบเนี่ยไปเสนอกับทาง
อ๋อ
ผู้ที่ว่าจ้างเรา
อือหือ
ครับ
ครับผม เขาก็เห็นต้นแบบแล้วเขารู้สึกว่า เออ เนี่ยคนไทยสามารถทำได้
อือฮึ
ค่ะ
<clears throat> แล้วหลังจากนั้นมาคือเราก็มีออร์เดอร์เข้ามาเรื่อย ๆ ทุกเดือน ทุกเดือนเนี่ยครับ
อืม
หล่อเลี้ยงลูก
อืม
ๆ ให้
เติบใหญ่ขึ้นมาได้เอ๊ะ
ใช่ใช่ครับ
เน็กไทในสมัยก่อนเนี่ยเขาผลิตยังไงอะครับ
<clears throat> สมัยก่อนมันเป็นงานมือทั้งหมดครับ Handmade
handmade หมด
Handmade หมดเลย
จนถึงทุกวันนี้
เลย
เหรอครับ
ก็เป็นงานมือทั้งหมดใช่
อืม
อ๋อ
เพราะเราต้องเข้าใจว่า คืองาน Handmade เนี่ยมัน ส จะทำให้งานคุณภาพดีกว่างานอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า หนึ่ง สายตากับมือคนเนี่ยมันจับ จับจ้องอยู่ตลอดเวลา
อา ครับ
อ่าฮะมันได้
ถูกไหมครับ
มันอยู่ที่รายละเอียดตลอด
ตรวจตลอดด้วย
ตรวจตลอดใช่
แสดงว่า ผลผลิตของแบรนด์ Immas เนี่ยนะ
<coughs>
ก็คือเป็นงาน handmade ทั้งสิ้นเลย
ครับผมแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องไหมครับ
เลยด้วยซ้ำ
โอ้โฮ
โอ้โห นะแล้วสมัยก่อนเนี่ยเน็กไทคือของเขาจะมีรูปแบบเหมือนกับปัจจุบันหรือเปล่าคะก็คือเมื่อก่อนแบบเขาจะมีแบบกว้างแคบหน่อยหรือแบบตัดไปเพราะว่าปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเน็กไทมีรูปแบบ
ครับ อืม
ใช่
หลากหลายมากเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่เหมือนครับ คือรูปทรงสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยเอ่อ
อืม ครับ
รูปทรงมันก็ต่างกันไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็จะดูเป็น Modern มากขึ้น
อือ
อือฮึ
จะกระ
หือ
รูปทรงจะกระชับมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่สมัยก่อนก็อาจจะเป็นไซซ์สักประมาณ สาม นิ้ว
อื
ครับผม
อืม
มนะแต่ว่าแบรนด์ที่คุณพ่อคุณแม่ได้บุกเบิกเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือเป็นเน็กไทที่ผ้าไม่ได้เป็นผ้าขาวม้า
เป็นผ้าไหมครับ
เป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหม
ครับ
แต่ทำไมเราถึงหยิบจับผ้าที่เป็นลายเหมือนผ้าขาวม้าแบบนี้เนี่ยเอา
อืม
ครับ
มาผลิตเป็นเน็กไทแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะคะ
คืออันดับแรกเลยเนี่ย มันไม่มีที่ไหนนอกจากประเทศไทย
อือหือ
นะครับ ผ้าฝ้าย ลลายเนี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
มีที่ประเทศไทยเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ครับผม
ถูกไหมครับ ในการทอผ้าประเภทนี้ขึ้นมา เราก็รู้สึกว่า เราเห็นผ้านี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ผมโตมาผมก็เห็นผ้าขาวม้า
ค่ะ
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเห็นผ้าขาวม้ายังสวมใส่กันอยู่
ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมี ฟังก์ชันประโยชน์อย่างอื่นได้
อือหือ
เราก็เลยคิดว่าเอามาต่อยอดดีกว่า เป็น พรอดักต์
ค่ะ
ดีกว่าครับผม
อ๋
อืม
ลองดูว่าจะมีใคร
อ
เอ่อ เอาไปประยุกต์ใช้กับการตกแต่งบ้านในรูปแบบปัจจุบันบ้างไหมครับ
ครับ ผมถามพี่อิมนิดนึงว่าสมัยเด็กๆพี่อิมเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำเนคไทไหมฮะ
ผมเป็นผู้ช่วยในลักษณะ คือช่วยเช็กของช่วย
อ๋อแผนก
อ๋อเช็ค
อ่า
ดูออเดอร์
คิวซี
คิว ซีช่วย
อ๋อ
เอ่อ packing อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ถึง
ค่ะ
packing
กับขนาดว่าลงไป
อือหือ
ครับ
ตัดเย็บ เพราะว่าการที่จะทำอะไรขนาดนั้นเนี่ย คือมันต้องผ่านการฝึกฝน
อืม
อือ
ครับ
ครับผม
หือ
อ๋อต้องมีการฝึกฝนและการเรียนรู้เลยในการ
ในระดับหนึ่งเลยด้วยใช่
ถักทอนี่ใช่ไหมฮะ
ซึ่งตอนนั้นพี่อิมก็น่าจะยังเด็กๆอยู่ด้วยซ้ำ
อ๋อ
ๆเด็ก
ครับ
ไป
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วพอมาถึงผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Immas เนี่ยไอ้ Immas เนี่ยนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นผ้าขาวม้าเนี่ยผมอยากรู้ว่าเน็กไทด้วยวัสดุที่มันแตกต่างกัน
ครับ
นะฮะอย่างในสมัยก่อนนี้จะใช้เป็นผ้าไหมใช่ไหมฮะ
อือหือ
ครับ
ตอนนี้มาเป็นผ้าขาวม้าเนี่ยมันในกระบวนการทำนี่มันแตกต่างกันไหมครับ
เอ่อ นิดหนึ่งครับ คือตัวเนี้ยมันเป็นผ้าฝ้าย
เป็นผ้าฝ้ายที่เป็นลายเป็นผ้าขาวม้า
ผ้าฝ้าย
ใช่
ค่ะ
ครับ
เอ่อ อันดับแรกเนี่ย เส้นใยมันเนี่ยจะไม่แน่นเหมือนตัวผ้าไหม
ครับ
อืม
นะครับ อันดับที่ สอง คือลายเนี่ย เนื่องจากลายมันเป็นลายสก๊อตอะครับ
ค่ะ
อืม
การวาง แพตเทิร์น เนี่ยมันจะต้องเนี๊ยบมาก ถ้าเกิดไม่เนี๊ยบเนี่ยมันจะเห็น เห็นลายที่เบี้ยวลงบนเน็กไท
ใช่ไหมใช่ไหมเวลาเย็บถ้าเกิดสมมติว่าเบี้ยวก็จะเห็นชัด
อืม
นิดหนึ่งคือเห็นเลย
เลยเพราะมันเป็นตารางตาราง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
อือฮือ
ก็อาจจะต้องพิถีพิถันมากขึ้นในเรื่องของการตัดเย็บ
อืมๆ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าผ้าขาวม้าทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ผ้าดีขนาดนี้
อืม
อาใช่ มันคนละเนื้อผ้ากัน
แต่ของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้โฮ
นะคะก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะสำหรับแบรนด์ของตัวคุณอิมเองสำหรับ Immas Design
เอ่อ ห้า ปีครับ
ห้าปีแล้ว
สองสาม ปีแรกเนี่ย คือเราเป็นรับจ้างผลิต
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ยังเป็นในส่วนของผ้าไหม
ครับ
ผ้าฝ้ายมีน้อยชิ้นมาก
อืม ค่ะ
อือฮึ
ครับผม มา สอง ปีหลังเนี่ยครับ เราเริ่มมาทำเป็นแบรนด์ของเราเอง
อ
ค่ะ
ครับผม ก็เลยเอาผ้าไทยเนี่ยมาทำเป็นตัว
ืม
ตัว พรอดักต์ ต่าง ๆ ที่เห็น
อื้อฮื
ครับ
อืมอย่างนี้เนี่ยในส่วนของผ้าในการถักทออะไรแบบนี้เนี่ยคือบริษัทของเราไปรับมาหรือว่าเราต้องดูแลเองทุกขั้นตอนหรือยังไงบ้างคะ
อ
ผ้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะในส่วนของผ้า
เราจะมีผ้าสต๊อกอยู่
อือหือ
นะครับ อ่า สาม เดือน หก เดือนเนี่ย เราจะมีผ้าสต๊อกอยู่ประมาณสัก สิบ ลายถึง ยี่สิบ ลาย
ครับ
ค่ะ
หมุนเวียนกันไปตาม season
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อครับผม
ซึ่งนั่นหมายความว่าอีก หก เดือนต่อจากนี้ลายพวกนี้อาจจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะเปลี่ยนลายไป
อ๋อเพราะมันเป็นสต็อกผ้า
อ
ครับ
นะครั
ืม
ผม
บอ๋อมันนี้ก็เป็นแฟชั่นตาม season เลยนะครับ
ตาม season ครับ
เออดีเนอะ
อะไรอย่างงี้
ใช่
ถ้าตกรุ่นไปแล้วก็ไม่มีแล้วนะ
ใช่ไหม ไม่มีแล้วนะฮะเออดี
ไม่มีแล้วใช่ครับ
อืม
มากเลยแล้วส่วนใหญ่นี่ทำออกมาพี่ตั้งใจที่จะทำให้ลูกค้ากลุ่มประมาณไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็น อ่า วัยรุ่นนะ ต่างชาติก็มี
อืม
อย่างตัวเน็กไทอย่างเงี้ย ก็มี มี เอ่อ กลุ่มวัยรุ่นคนทำงาน
ครับ
บางทีอาจารย์ยังมีเลย
เอาไปใส่ในบริษัทกันวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ใช่ครับไปใส่ลำลองก็มี
ไหมครับ
เป็นอาจารย์อาจารย์มาซื้อถึงหน้าร้านเลยครับ
เออ
ซื้อไปหลายเส้นมาก
เหรอครับ
อื
เป็นคุณครู
ม
อ๋อ
ด้วย ผู้ชายชอบใส่เน็กไทแบบ
ครับ
ค่ะ
สีสันแฟชั่นมัน
น่ารักไง
ๆ
โอ
เออ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันต้องอะไรมันๆเนาะ
จะได้ดูแบบเก๋ๆ ใช่
นะครับ
นะแล้วอย่างของ Immas เองนะคะในส่วนของเนคไทนี่มีกี่แบบคะ
อืม
หลัก ๆ มี สาม ครับมี
ค่ะ
เอ่อ สาม นิ้วครึ่ง แล้วก็ สาม นิ้ว อ่า สอง นิ้ว แล้วก็ สอง นิ้วหัวตัด
อันอันนี้คือหมายถึงว่าความกว้างใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ก็คือรูปแบบนะคะก็จะมีสามนิ้ว
ความกว้างครับ
อืม
ครึ่ง
สาม นิ้วครึ่ง สอง นิ้ว
แล้วก็สองนิ้วหัวตัด
ใช่แล้วก็
ครับ
สองนิ้วเป็น
นะคะ
เป็นแบบแหลม อย่างเงี้ยครับ
อ๋อแบบไหนขายดีสุดคะส่วนใหญ่
รุ่นคลาสสิกเลยครับ ก็คืออย่างนี้ สาม นิ้วครึ่ง
ขนาดปกติทั่วๆไปนะคะก็คือจะเป็นขนาดนี้
ใช่
ลายนี้ลายนี้ด้วยเปล่าครับ
ลายลายน่ารักมากเลยอะลายมีลายยอดนิยมไหมคะ
เออ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าลายขายได้ดีจะเป็น Two Tone อย่างเงี้ยครับ สองสี
อ๋
อ๋อสี
สี Earth Tone
earth
อ
สี Earth Tone
tone
ก็คือจะสามารถ
เพราะมันใส่ได้กว้างเนาะ
เอาไป
ใช่
ใช่ไหมครับ
mix and match ได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือจะเป็นแบบแนวแบบสองสีสามสีกันไปเป็น
อืม
earth tone ซะส่วนใหญ่นะคะ
เป็น Earth Tone
อืม
เรียบๆเอาไป adapt กับพวกสูทแล้วก็เสื้อเชิ้ตได้แต่อันนี้น่าจะเป็น
ใช่ครับ
ขออนุญาต
อารมณ์แบบ วัยรุ่นหน่อยงานปาตุ้งปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ประมาณนั้นครับ
นะ
เด็กแนวอ่ะ
ก็น่ารักนะเธอเนี่ยเนี่ย
เด็กแนวอ่ะเนี่ยดูดิ
คือเอาเป็นว่าไม่ต้องใส่กับเชิ้ตเนอะคือเขาเรียกอะไรไม่ต้องใส่กับเชิ้ตสีเรียบอะ
ใช่ไหมฮะ ดูสีตัด ใช่ไหม
ใส่กับอะไรแบบเนี้ยเข้ากันดีมากเลยอะ
เออดูเก๋นะ
เนอะเนอะเนอะ
วัยรุ่นดีอ่ะครับผม
อืม นะคะอ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของเน็กไทนะคะ
อืม ครับแล้วยังมีอะไรอีกตอนนี้
ต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยปัจจุบันมีอะไรบ้างคะสำหรับแบรนด์
ครับ
Immas ณตอนนี้
ก็นอกจากเน็กไทแล้วเนี่ย ก็คือมีกรอบรูปนะครับ
กรอบรูป
เป็นกรอบรูป
อันนี้
นี่นี่คือกรอบ
กรอบรูป
อยู่ในกล่องอีก
รูป
เดี๋ยวนะฮะ
ทีหนึ่ง
กล่องเลอค่ะแค่กล่องก็เลอค่ามากแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่โอ
ต้องเปิดกล่อง เออ อื้ ม
สวยงาม คือนำกรอบไปใช้แล้ว
น่าไปตั้งโชว์เนาะ
แล้ว แล้วสำหรับกล่องใส่กรอบนี่ก็เก็บไว้ใส่อย่างอื่นได้อีกด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
อือหือแล้วนี่ด้านหน้าของผมอันนี้นี่
กรอบรูป
อืม
คืออะไรครับผม
อันนี้จะเป็นงานที่เรารับจ้างผลิต
ขออนุญาตถามนิดนึง
อันนี้เป็น resort ที่ภูเก็ตครับ
อืม
ก็เป็นเมนู
อ๋อ
อ๋อ
เมนูอาหาร
ทำเป็นปกเมนูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าเขาทางโรงแรมก็มีให้ความสนใจเยอะเหมือนกันกับทาง
อืม
ก็ในระดับหนึ่งครับใช่ครับ
แบรนด์ของ Immas ด้วยใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันสอดแสดงให้เห็นถึงความเป็น
เพราะว่าดูเป็นความเป็นไทยเนาะ
สู่ความเป็นไทยร่วม
ไทยใช
ใช่ไหม่ฮะ
สมัย
นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตาช้าง
ทำไมต้องชาครับมีลายอื่นไหม
ส่วนใหญ่แล้วเรา ช้างเนี่ยมันจะสื่อถึงความเป็นไทยได้ดีมากเลย
อืม
ครับผม
ครับ เราก็เลยพยายามเอารูปแบบของช้างเนี่ยแหละมาใช้ในรูปแบบ
ค่ะ
อืม
แตกต่างกันไปเรื่อย ๆ
นี
ครับ
่
อ
แล้วก็ที่หนอืนถืออยู่ตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะกระเป๋ากุ๊บกิ๊บมาก
ม อืม ดูดูสีแล้วเออแบบว่าฟุ้งฟ่านมากเลยนะครับผม
โอ้โหฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้งมากนะคะ
ฟุ้งฟิ้งนะ
อันนี้กระเป๋านี่คือมีการจำหน่ายจริงแล้วหรือยังคะ
เออ
อันนี้เป็นต้นแบบอยู่ครับ
ยังเป็นต้นแบบ
อือฮึ
อืม
ก็คือที่จำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนี้ก็จะมีเนคไท
อืม กรอบรูป
กรอบรูปตุ๊กตา
กับรูป
ตุ๊กตา
แล้วมีอะไรอีกคะที่ตอนนี้จำหน่ายอยู่
เอ่อ ปลอกหมอนครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้
อ๋อมีมีได้
ปลอกหมอน
เอามา
มาไหมฮะเดี๋ยวนะผมเห็นหมอนอันนี้หมอนนี้อันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
วันนี้ไม่ได้หยิบมาใช่ไหมเอ่ย หมอนอันนี้จำหน่าย
ใช่ครับ
อันนี้จำหน่ายแล้ว
มีจำหน่ายแล้ว
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ข้าง
ถ้าเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ต่าง
เออ
ๆ Packaging
พวก กระเป๋าใส่เครื่องสำอางใส่ของจิปาถะอะไรก็
นะฮะ
ครับ
ข้างหน้า อันนี้ก็คือจำหน่ายอยู่
อืม
จำหน่ายอยู่ครับ
แต่ว่าอันนี้ที่หนอนถือนี่ก็คือยังเป็นในส่วนของต้นแบบ
นี่ มากมายเลยนะฮะแล้วอย่างนี้ถ้าคนก็สนใจ
ครับ
อืม
ที่จะสั่งทำเป็นของชำร่วยพิเศษอะไรอย่างนี้สามารถสั่งทำได้ไหมฮะ
สั่งทำได้เลยครับ เรามีออกแบบให้ด้วย
อ๋อออกแบบให้ด้วยแล้วขออนุญาตถามนิดนึงแล้วกันนะครับที่ผ่านมาเคยมีทำของเป็นของชำร่วยเนี่ยฮะมีเป็นผลงานชิ้นอะไรออกมาบ้างครับ
ครับ <clears throat> โอ้ เยอะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นหมอนของงานแต่งงาน
เช่น
Wedding
อ
ที่เห็นข้างล่างเนี่ยครับ
อ๋อืครับ
ม
ของงาน Wedding ก็คือเราก็ออกแบบให้
อือฮึ
แล้วก็ติดป้าย
ติดป้าย
Label ให้ด้วย
อ
ครับ
ครับผืม
ม
อืมแล้วมีเป็นของชิ้นเล็กๆไหมฮะ
ของชิ้นเล็ก ๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ เอ่อ เป็นบรรจุภัณฑ์มากกว่าครับ ที่เขาจะเอาไปใส่กับ
อ๋อบรรจุภัณฑ์
อีกทีหนึ่ง ใช่ครับ เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ฮะเออคุยมาตั้งนานอ่ะอ่ะ
และ นะ
อืม
มีด้านนี้ด้วย
ครับ
อันนี้ก็ยังเป็นในส่วนของต้นแบบ
อืมครับ
กระเป๋า อันนี้
อืม
ใช่ครับ
ใส่อะไรยังไงดีคะ
ก็คือคุณผู้หญิง request มาครับว่า น่าจะ นอกจากเน็กไทแล้วน่าจะมีของสุภาพสตรีบ้าง เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีกระเป๋าที่อเนกประสงค์ ใส่เครื่องสำอาง
อืม
ใส่นู่นนี่นั่นของผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์
<clears throat> อือฮึ
อืมเอ๊ะผมถามนิดนึงคุยมาตั้งนานแล้วนะฮะอยากถามเรื่องราคานิดนึงลายเก๋ๆอย่างเงี้ยเส้นอยู่ที่เส้นละเท่าไหร่ครับ
อย่างถ้าเป็น เอ่อ เน็กไท สามนิ้วครึ่งเนี่ย เส้นละ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ครับ
เท่ดีนะผมว่า
เอง
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ไม่แพงนะ
ราคาที่
อืม
เออ
จับต้องได้
ครับผมสักเดี๋ยวนะสามนิ้วครึ่งใช่ไหมครับแล้วมีไซส์
ค่ะ ไซส์มาตรฐาน
แล้วก็ไซซ์สองนิ้ว
ประมาณสักสองนิ้ว
สองนิ้วราคาอยู่ที่
สี่ร้อยยี่สิบ ครับ
ก็จะถูกลงมานิด
สี่ร้อยยี่สิบ
ถูกลงมา
นึง
ถูกมาสามสิบบาท
นิดหนึ่ง
แล้วหัวตัดล่ะคะ
ครับ
ราคาเดียวกันครับ
เท่าเท่ากัน
สี่ร้อยยี่สิบ
แล้วการดูแลรักษายากไหมคะคือสามารถลงเครื่องซักได้ปกติหรือเปล่าหรือยังไงดี
อืม ซักซักต้องซัก ซักมือซักเครื่องอะไรยังไงครับ
อันดับแรกคืออย่าให้เปื้อนก่อน
อย่าให้
นะครับ อย่าให้
โอ
เปื้อน
เปื้อนก่อน
อื้ม
แต่ถ้าเกิดเปื้อนจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็คือมันจะมีน้ำยาที่สามารถเช็ดทำความสะอาด หรือไม่ก็ซักแห้งไปเลย
อืม ซักแห้งดี
ครับ
ดีกว่าครับ
กว่าเป็นการถนอมผลิตภัณฑ์ให้ใช้ได้นานด้วย
อืม
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวสีตกใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ครับ
ไม่ตกแน่นอน
ไม่ตก
อื้อหือยอดขายแต่ละเดือนเนี่ยผมถามเน็กไทแล้วกันเน็กไทเดือนหนึ่งนี่ขายได้กี่เส้นเยอะไหมฮะ
อืม
เอ่อ มันเป็นยอดรวมมากกว่า
ครับ
มันเป็นยอดรวมของ
ค่ะ
ของ ของหลาย ๆ ไซซ์อะนะครับ
ฮะ
ต่อเดือนก็ประมาณสัก
อืม
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เส้นต่อเดือน
ห้าร้อยหนึ่งพันเส้นแล้วอย่างนี้มันทำด้วยด้วยความที่มันทำ handmade อะฮะ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าวันหนึ่งอย่างเงี้ยผลิตได้กี่เส้นฮะ
คือช่างเนี่ย คือชำนาญแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับผม วันหนึ่งเนี่ยออกหลายร้อยเส้น ร้อยสองร้อย เส้น คือสามารถทำได้
อ๋อมาเป็นร้อยเป็นร้อยโอ้โหเป็นร้อยเส้นเลย
แต่คือมันเป็นกระบวนการผลิตที่ไม่ได้หมายความว่าตัดทีหนึ่งแล้วมาทำ ไม่ใช่อย่างงั้น
ครับ
ค่ะ
คือจะมี process ของมัน ตัดก็คือตัดไป
อ๋อ
อ๋อ
อัด
ค่ะ
ฮะ
แบบประกอบ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อแยกกันไว้อย่างนี้
ก็คือ
แยก
รองรับได้อยู่แล้วกับความ
นี่เอง
ครับ
ครับ
ต้องการของผู้บริโภคทีนี้ช่วงเทศกาลไหนคะพี่อิมที่น่าจะขายดีที่สุดที่ผ่านๆมาเนี่ย
อืม
ปีใหม่เลยครับ
ครับ
ช่วงปีใหม่จะขายดี
ปี
ดี
มากเลย
ใหม่เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยไปมอบให้ผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มากเลย ใช่ครับ
ค่ะก็ใกล้แล้วนี่เนอะนี่ก็
โอ้ดีมาก เออนี่ก็เดือน
ตุลาคมพฤศจิกายนแล้วเนาะ
จะสิบเอ็ดแล้วนี่ใช่ไหมฮะเออน่าน่าจะว่าเป็นของขวัญมอบให้ผู้ใหญ่เนาะเออจริงๆผู้ใหญ่มอบให้เด็กก็ได้นะฮะเออผมดูลายวัยรุ่นมากๆเลยอ่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ เนาะเนาะซื้อให้เพื่อนกันเองก็ได้
เออ นี่ผมว่าใส่ออกไปเดินเล่นสยามออกไปใส่เดินเล่นแบบว่าตามห้างสรรพสินค้าแหล่งชุมชนนี่ก็ดูเก๋ดีนะดูสะดุดอ่ะเออ
ก็ได้นะเธอ ดูเป็นแบบ เด็กแนว ใช่แล้ว
นะฮะ
นะทีนี้มีการส่งออกต่างประเทศบ้างไหมคะณตอนนี้
อืม
ตอนนี้ยังครับ แต่ก็มีติดต่อเอาไว้บ้างครับผม
อืม
คือเราก็ต้องรอให้ เอ่อ ทางด้านฐานการผลิตเราแน่นก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับผม เราถึงจะค่อยออกไป
แต่เห็นว่ามีลูกค้าต่างชาติมาซื้อลูกค้าประเทศไหนที่เข้ามาเยอะที่สุดครับ
ก็มีญี่ปุ่นกับอังกฤษครับที่ติดต่อเข้ามา
ญี่ปุ่นโอ้ยนี่บ้านเขาก็แฟชั่นจ๋าเหมือนกันนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ญี่ปุ่นเนี่ย
แต่เขาก็จะเป็นเป็นโทนสีของเขา
ดีไซน์
เขาจะเป็นกลุ่มสีของเขาเขาจะไม่ใช่สีสไตล์ของคนไทย
อ๋อ เป็นสีอะไรครับ
ส่วนใหญ่เป็นพวกสี Turquoise
อังกฤษ
อ๋อ
สีน้ำเงิน Turquoise อะครับ
อ๋อเขาชอบแบบ
อ๋ออ๋ออ๋
เขาชอบสไตล์นั้น
นั้น
ใช่
อ
อ๋อ
แต่ละชาติเขาก็จะมี ส มีสไตล์ของตัวเอง
มีสีที่ชอบที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เห็นแบบของเราก็คงกรี๊ดแหละบอกโอ้ยตายสีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะก็แล้วในอนาคตล่ะคะพี่อิมจะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากลายผ้าฝ้ายที่เป็นผ้าขาวม้าแบบนี้อีกเป็นผลิตภัณฑ์ไหนอีกบ้างคะ
อืม <laughs> เออ
ก็ ณ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นงานกระเป๋าอะครับ
กระเป๋า
ครับ
ใช่ครับ กระเป๋าแล้วก็อาจจะเป็นพวก
อืม
เอ่อ อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเทคโนโลยีต่าง ๆเช่น
อื
iPad iPhone อะไรอย่างเงี้ยครับ
มอาจจะทำเป็นเคส
เออ ผมว่าโอเค
อะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้ก็ได
นะเพราะว่าเห็น้เห็นที่ใส่กล่องกรอบรูปผมในเคส iPhone มากเลยอะ
ใช่ไหมเขาบุนุ่มมากอ่ะ
ใช่ไหมฮะน่าถือน่าสัมผัสน่าเอาไป
ใช่
present งานเลยแก
อือฮึ
จริง
นะฮะโอ้โห
นะก็
อ่ะ
สวยสดงดงามเลยทีเดียวที่นี้
แล้ว ค่ะครับ
ช่องทางในการติดต่อช่องทางในการซื้อขายล่ะคะคือมีหน้าร้านไหมคะ
มีหน้าร้านครับ อยู่ที่ เอ่อ บางรักนะครับ ซอยเจริญกรุง สี่สิบ
บางรักเจริญกรุงสี่สิบ
เจริญกรุงสี่สิบนะฮะ
ครับผม
อยู่ใกล้ๆบริเวณไหนเจริญกรุงสี่สิบ
ชัดเจนมากครับ อยู่ใกล้ ๆ กับโรงเรียนอัสสัมชัญ
อ๋อครับผม
โรงเรียนอัสสัมชัญครับผม
อ๋อยาวไปปะ
ครับผมผมเคยผ่านครับผม
ครับ
ผมก็ว่าคุ้นๆอยู่อยู่แถวนั้น <laughs> ผมไปบ่อย
ก็บ้านคุณก็อยู่แถวนั้นเนาะ
<laughs> เออ
เออ ก็คือชัดเจนเลยใช้ชื่อนี้เลย
เออ ใช่ครับผม
Immas Design
อืม
ครับ แล้ว
เป็น
ฮะ
ก็ผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้ครับ
โชว์รูม
อื
ค่ะ
ม
immas design dot com
ครับ
อืม
นะฮะเข้าไปพิมพ์พิมพ์ปุ๊บเจอเลย
เจอเลยครับ
ใช่ไหมฮะโอ้
ค่ะ immas design dot
โห
ไม่ยากครับ
com ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วจะมีเร็วๆนี้จะมีขึ้นห้างไหมครับผม
ตอนนี้ก็มีลงอยู่ที่ Emporium อะครับ ชั้นเจ็ด
อ๋อเอ็มโพเรียม
ใช่ครับ ทีซีดีซี
ครับ ครับเป็นเปิด
อือหือ
ครับผม
เป็นบูธหรือว่าเปิดเป็นอะไรเอ่ย
เป็น เป็น อ่า ลักษณะเป็น shop ของ ที ซี ดี ซี ครับ
ครับ
อ๋ออยู่ใน
อ่า
อ๋อเป็น
ทีซี
อยู่ในช็อป
ในช็อป
ดีซีชั้น
เขา
อ๋อที่ตั้ง
บนสุด
ชั้นเจ็ด
ไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก็สาใครสนใจก็สามารถเดินทางไปที่นั่นได้เหมือนกัน
ซื้อ ซื้อที่นั่นก็ได้ ครับ
นะฮะถ้าไม่สะดวกที่บางรักก็มีที่
ค่ะ เอ็มโพเรียมใน
ที่เอ็มโพเรียม
Emporium
โซนชั้นบนสุดตรง ที ซี ดี ซี
ใช่ครับ The Shop ครับ
ค่ะ
อ
ชั้น เจ็ด
ืมนะฮะโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับเป็นผลงานดีๆนะฮะจากคนไทยนะครับผมที่ไม่ลืมความเป็นไทยนะฮะหลายๆอย่างเก๋มากเรียกได้ว่าปรับความความเป็นไทยในความโบราณแต่ว่าทันยุคทันสมัย
อืมเนาะ
นะฮะด้วยการใช้ผ้าขาวม้านะฮะลายเก๋ๆนี่ผมนึกถึงใครรู้ไหมเพื่อนๆเรานะครับผมสี่ผู้บ่าวนะครับผมนะฮะผมเชื่อว่าสี่ผู้บ่าวต้องชอบแน่ๆเลย
ค่ะ <laughs> เหมาะกับสีสันเสื้อผ้าของพวกเขาด้วย
ถูกต้อง
เนาะ
แมทช์กันมากนะฮะโอ้โห
ใช่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ควรสนับสนุนคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าลายผ้าขาวม้าแบบนี้เนี่ยก็เป็นลายไทยๆเป็นลายที่แบบว่าอยู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน
ครับ อืม
แต่ว่าเราก็นำมาปรับให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากยิ่งขึ้น ให้ดูทันสมัยแล้วก็ใส่ได้ในทุกวัยจริงๆนะ
ครับ
จริงๆผู้ใหญ่ก็ใส่ดี เด็กๆใส่ก็น่ารักดีนะแบบนี้
เออเท่
ใช
แน่นอน่ ใครกำลังอยากเป็นดารานะครับใส่ไปเดินสยามไม่เตะตาโมเดลลิ่งเลยนะครับผม
เตะเลยทีเดียว
เอ อ
นะ ทีนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่ในกรุงเทพล่ะพี่อิม แต่ว่าอยากจะเข้าไปจับต้องสินค้า อยากจะไปสัมผัส อยากจะดูแบบ อยากจะสั่งซื้อโดยที่ไม่ต้องมาเนี่ยได้หรือเปล่าคะ
ก็ติดต่อ ท ผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้ครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ส่งที่อยู่มา เดี๋ยวเราก็ส่ง อี เอ็ม เอส สินค้าไปให้
อืม ก็มี
ง่าย ๆครับ
อ๋อสั่งได้เลยใช่
บริการ
สั่งได้
ขายแบบ
ไหมฮะ
เลยครับ
ออนไลน์ด้วย
เออแล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับถ้าจะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขอะไรครับ
ครับ เอ่อ ศูนย์สอง ครับ หกสามศูนย์ แปดหกหกเก้า
อื
ครับผม
ม
ติดต่อที่ออฟฟิศได้เลยครับ
ครับโทรได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อใช่ครับ
เอ่อให้นอนบ้าง
คือถ้าไม่รับก็แสดงว่าหลับกันแล้ว <chuckles> แค่นั้นเอง
โหดร้าย
เออ
นะคะอ่ะ
นะฮะโอ้โห
ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมายเลขนี้ ศูนย์สอง หกสามศูนย์แปดหกหกเก้า
ครับ
นะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อิมัสดีไซน์ ดอท คอม หรือว่าจะมาที่โชว์รูมก็ได้เลยนะคะ
อืม
อยู่ที่บางราคาเจริญกรุงซอย สี่สิบ นั่นเอง
ถูกต้องนะครับผมนะฮะโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อิมมากเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะก็
ครับผม
ที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผมจากคนไทยสู่คนไทยนะครับผมนะฮะที่ให้เกียรติมารายการด้นสยามของเราในวันนี้นะฮะโอ้โหเน็กไทลายเก๋มากเลยนะฮะนับเส้นดีๆนะครับผมอาจจะเล็ดล
ใช่
<chuckles>
อยเล็ดลอดออกมาสักเส้นหนึ่ง
นิสัยไม่ดี อ่ะ สุดท้ายนี้ให้พี่อิมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
<laughs>
ก็ลองดูครับ สนับสนุนสินค้าไทยครับ เพื่อที่ว่า เอ่อ เศรษฐกิจของไทยด้วย แล้วก็ เอ่อ ช่วยเหลือผู้ประกอบการของไทยให้จะได้ไปสู่สากล
ครับผม
ครับผม
ค่ะก็สนับสนุนกันเยอะๆนะคะ
อื้อฮือ
และวันนี้ทางรายการรถสยามของเราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ
ครับ
คุณกรันเรสลี่หรือว่าพี่อิมขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่คิดจะวางเหรอครับผม
ไม่ค่ะติดแขนเราไม่ออก
ครับผมนั่นไง ดอยไปหนึ่งนะครับไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกลับมา